อ๋ออ๋ออ๋อคกูอยู่ไกลเห็นแล้วเพื่อนกูอยู่ไกลเอาไอ้ผมวิ่งกูวิ่งผ่านป้อมเลยวว่าเนี่ยไกลได้ฮัลโหลเอาดัดมึงว่ะไอ้เพื่อนันสีให้โอ้ยเจ็บ โอ้โหปักได้สุดยอดมากเลยครับลูกพี่มันต้องปักตรงไหนวะชี้แน่กูหนดิชี้แน่กูหนดิไอ้เฮียมึงไม่กูก็นึกว่ามึงจะตัดต้นไม้ปักไอ้เคอเอเหรอเฮ้ยเดอมึงจะทำเอานะนายยามาเอานะปมนะโน่นเลงโดน่นเลยโน่นเลยหมื่นงอนบนอาวุธโอ้ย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 อย่าไปบัวมันระเบิดไม่กี่ที พอดีพอดีกูอะมาคนเดียวกูไม่กูสอมึงปันยันบ้านน่ะเนี่ยเออเอาเออกูกำลังวิ่งตามเอาเออเอาเออเกูเอโอ้มึงขู่ซะครึ่งหลอดเลยนะมึงเองด้วยเอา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 กูอยู่ไกลเห็นแล้วเพื่อนกูอยู่ไกลเอา ปตายสัตว์นะมึงคิดว่าเอจีสองตัวนี่คือไม่กล้าตีมึงเหรอสามจิมึงให้ฆ่ากับเกาะมึงเกินแล้วเออมันคิดว่ามันคิดว่าเรากลัวเหรอเกาะมัน่ะเออเกาะหุบกลัวเหรอปันเหน็นๆน่ะทำไรทำไรเป็นไรอ่ะเออเอาหน่อยนะทักทายเดี๋ยวนะต้นไม้เบียบเลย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  บอกให้บอกให้ไม่ทันแล้วหรอวะหยุดไม่ได้แล้วมึงไม่มีตะเกียบได้ั้ยโขลยก็เดินไปไดเมีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออเอออยู่เอออยู่อืมฟุ๊กยังไงแตกแตกปล่อยก่อนไปช่วยไปช่วยล่างหน่อยช่วยล่างหน่อยแต่การก็น่้เป็นห่วงว่ะ

บบาเบาได้เบาก่อนเพื่อนอืมแหลกโยว่หตายว่ะครูไม่ตายอุ๊ยอุ๊ยโย่กล้เราจริงคุณวิ่งผ่านป้อมเลยวะเนียใจได้ได้ยฮัลโหลไม่เข้าไแลนะบึงดันเลยนะ เดี๋ยวไปดูบนเอาเลยลงมาไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เออดันผิดเลยเฮ้ยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไล่ไม่ได้หรอกงหน่อยดิหนุยนุยตัวนี้นุยนี่เฮ้ยเ้ยดึงบาดึงบาดึงบาีเฮ้ยเฮ้ยเฮยต่อ่ะ เกียดิเกียนไ้พี่หน่อยดิบังครีบังครีเอ้ยเอ้ยเอ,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 อ้ยเย้าพิช่อนเออไม่ต้องถึงกูอาผมใช้ไปแล้วสินะหมดละยังอมาตาหมดละยัง

Nhay là ờ, làm nữa ừ, là tôi thấy làm đi lắm nữa nhiều quá mày ở mày ở mày ở mày à mày ở mày ở mày ở mày hay? อเจ็บอุยเพื่อนีไว้ด้วยเหรอไม่ไหวแล้วจะทำกู้จาทำกู้อ่รอดไม่ได้ตัถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแดงนั้แดงทรแดงตัวตัวแดงทีมรอดหมดไว้เจโนใยางตัวดมาตัวจบแล้วเนี่ย เราใส่อย่างดีเลยครูเมื่อกี้เป็นใส่ดีมากมันยิ้มกูด้วยอ่ะมันโอ้โหอย่างดีอย่างดีกูรักเลยสัแม่งเกียร์ไ่เล่นเกลียวมากกูยังไม่ได้ของอะไรเลยเหมือนเพิ่งนี่คอนมันดีเฮ้ยในชอได้คุณเกลียวเลยอ่ะผมไม่ถูกใจเลยครับผมต้องกดให้คนเดียวนี้ผมไม่ถูกใจเลยครับคนเดียวครับคุณสะกองคุณมันใส่เท่าไหร่เจ้าวะกูอยากรู้จังร้านเด็ดอะครับ จกจะกอไปเท่าไหร่เที่ยวก็แค่สี่หนึ่งอะครับ